ลองล้อนะครับล้อลายรถไถ รู4 รู 100ตรงนี้ นี่กว้าง เนาะ4 รู 100ลายรถไถ เบอร์600อะไรอะ เบอร์612นะครับ600ไม่ใช่600อ่ะ6.00 หน้า12นะครับ นี่คือ6นิ้วหน้า6นิ้วขอบ12เรียกงั้น นะครับ เราต้องลองก่อน เทสก่อนที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ว่าถ้าไม่ลองเนี่ย ลูกค้าเอาไปแล้วบอกใช้ไม่ได้ ทุกชิ้นต้องลองใส่ลองเป็นชุดถ้าสั่งเป็นชิ้นก็ไม่ต้องลอง ถ้าสั่งเป็นชุดนี่ต้องลองนะครับ ลองทุกชิ้น ลองบางทีอาจจะมีรอยขันน็อต ท่านก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันยังไม่ได้ใช้งาน เนี่ยมันตึงเห็นปะ มันตึงแบบนี้นะครับท่านก็ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจอะไรไปเลยนะครับ มันหนีบนิดๆเมื่อมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องถ่างมันออก วิธีก็คือ ตอกไอ้พันนี้ออกไปนิดนึงแล้วก็จับมันถ่างเนี่ยมันเหมือนมันหุบเข้ามา หลายคนซื้อไปสั่งไปแล้ว แก้ไขไม่เป็น ส่งคืนซะงั้น เราต้องตอกถอยออกไปนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ย ถอยไปนิดนึงแล้วก็ต่อให้มันทาง นี่เลยก็ได้ ก็ตอกให้มันทางแต่ระวังอย่าไปตอกโดนน็อตนะครับ โดนน็อตไม่ได้ โหเนี่ยนิดเดียวพอทางแล้วนะครับเราก็ อย่าตอกเกิน เพราะถ้าตอกเลยเกินไปมันหลุดนะครับหลุดก็ลำบากอีก ทำอยู่ก็ของหนักก็ต้อง หนักก็ต้องหนัก นะครับ เข้าแล้วนะครับอย่างนี้ เกตพอเข้าแล้วเราก็ขัน นะครับแต่ขันตรงเนี้ยมัน บางทีเราก็ใช้ แป้นรองให้บางทีเราก็ไม่ได้แป้นรองให้นะครับ เราต้องลองขันดู นะครับ สีอาจจะเป็นรอยเงี้ย ท่านไม่เข้าใจท่านก็นึกว่าไปถอดล้อใครเข้ามาขาย จริงๆมันคืองาน DIY ก็อย่างนี้แหละ DIY เดี๋ยว ไม่ได้ ครับ ขันเข้าไปมันก็เป็นรอยอ่ะเพราะว่าแป้นมันใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นรอยไม่ต้องกลัวนะครับเราลองไปก่อน ลองดูว่ามันสนิทไหม นะครับถ้ามันสนิทใช้ได้ถอดได้ลูกค้าเอาไปก็ใส่ได้ แต่ถ้าเราไม่ลองไปก่อนลูกค้าก็จะบอกบางคนก็บอก ของใหม่ไปลองทำไมบางคนก็บอก ของลองเสร็จมันก็เก่า อันนี้มันเป็น อุปกรณ์ โอเค เนี่ยลองแล้วมันก็ดีอย่างนี้แหละ โอเคเนาะ ตรงดิกเลย เนี่ยสี่ล้ออื่นก็เหมือนกันนะครับ นั้นเราลองแค่ล้อเดียวพอ อื่นก็เหมือนกัน เพราะถ้าลองหลายล้อมันก็จะเป็นรอยหมดเลย เนี่ยเวลาเอาออกจะเอาออกยากแล้วเพราะว่ามัน ตึงแล้ว นะครับ โอเค ครับลองใช้ได้ชุดในหนึ่งชุดนะครับมีล้อคู่นะครับ ล้อก็จะเป็นคู่ ครับเป็นลาย เดินหน้า2ถอยหลัง2คือซ้าย2ขวา2เดินหน้า นะครับ ใส่ ชุดหน้าด้วย หน้าเนี่ยหนักมาก ครับ หนักมากเพราะว่ามันเป็น เหมือนกันนะครับตอกใส่เหมือนกันเลย ไม่ต้องลองเดี๋ยวให้ลูกค้าไปใส่เป็นของใหม่บ้าง ไม่ได้ขี้เกียจให้ลูกค้าลองใส่เป็นของใหม่ดูบ้าง ตอกให้มันถ่างไปนิดนึงแล้วก็ใส่น็อตขันนะครับ ทั้งสองข้าง ให้รู้ว่ามันเหมือนกัน ก็ส่งได้ ไม่ใช่ไม่ลองแล้วรูใส่ไม่ได้ฝืนขืนไม่ได้เลย อันนั้นเรียกว่า ผิดพลาดจากเรา แต่อย่างนี้ไม่ผิดพลาด
ครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาลองประกอบแหนบนะครับ เอาแหนบใส่กับคานหน้านะครับ
ครับ งอส่งได้
EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ